กักตัว สิบ วันลำบากเหมือนเดิม คนไทยต้องเลือกจะเอาใบตรวจโควิดหรือ fit to fly คือมันก็ดีขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้ดีขึ้นมากอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ อยากให้จำประโยคนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือแคปมาจากหน้าจอที่ศบคเขาพูดนั่นแหละ ข้อที่หนึ่งนะ คนไทยที่ไม่มี วี ซี และ ซี เอฟ ซี ต้องรับการกักกัน สิบ วัน และตรวจ พี ซี อาร์ สองครั้งครับจำไว้นะว่าไม่มีไอ้สองอันนี้ วี ซี คือ วัคซีน Certificate แล้วก็ ซี เอฟ ซี คือ โควิด Free Certificate คือใบตรวจโควิด คือพูดเหมือนกับว่าคนไทยไม่ต้องมีอะไรเลย ก็จะได้กักตัว สิบ วันอยู่ดี แล้วก็ประโยคนี้อีก คนต่างชาติที่เข้ามาในราชอาณาจักร เดิมต้องมีทั้ง fit to fly แล้วก็โควิด free ตอนนี้เหลือแค่โควิดฟรีอย่างเดียว คือไม่ได้พูดถึงคนไทยเลยในนี้ เราก็เลยตีความว่า โอ้ คนต่างชาติเหลือแค่โควิดฟรี ไม่เอา fit to fly งั้นคนไทยคงไม่ต้องเอา fit to fly ด้วยสินะ รวมกับประโยคแรกที่คนไทยที่ไม่มีโควิดฟรีได้กัก สิบ วัน ฉะนั้นคนต่างชาติเอา fit to fly งั้นคนไทยก็ไม่เอา fit to fly ด้วย แสดงว่าคนไทยน่าจะไม่ต้องเอาอะไรเลยใช่ไหม ไม่ใช่ คนไทยตอนนี้ต้องเลือกครับ ว่าจะเอาโควิดฟรีหรือ fit to fly คือของเดิมต้องเอาสองอย่างโอเค ดีขึ้น แต่แค่นึกว่าไม่ต้องเอาอะไรเลย แต่กลายเป็นว่าต้องเลือกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีหลักฐาน ก็แค่ว่าประกาศนี้ทำให้เข้าใจผิด จะง้อทำไมล่ะคนไทย เพราะว่าของตายยังไงก็ต้องกลับมา เราจะง้อก็คือต่างชาติต่างหากล่ะ อยากให้เขามาเที่ยว แต่วงเล็บต่างชาติประเทศไหนก็ไม่ได้บอกนะ ไม่ได้ง้อทั้งหมดด้วยนะ เพราะว่ามีแอบหนีบไว้นิดนึงว่าลดกักสิบวันสำหรับประเทศที่ไม่ได้มี variant ก็คือไม่ได้มีโควิดกลายพันธุ์ ซึ่งยังไม่ได้บอกว่าประเทศอะไร คือออฟอาจจะตีตนไปก่อนไข้ก็ได้ แต่ว่ามันวางใจไม่ค่อยได้ไง คนที่เคยหักอกเราแล้วเนี่ย เราก็เหมือนแบบว่าเสียความรู้สึกไปแล้วอ่ะ เราก็เลยไม่เคยวางใจนะ เย้ลดกักตัวสิบวัน ทุกอย่างสวยงาม ก็ไม่เสมอไป ก็คือตรงนี้มีบางสถานทูตเขาประกาศแล้ว มีบ้าง แต่ว่ายังไม่หมด ยังไม่เบ็ดเสร็จ อันนี้สถานทูตไทยที่สต็อกโฮล์ม สวีเดนนะครับ ก็ประกาศออกมาแล้วเป็นเจ้าแรกๆนะ วันนี้มาสองเจ้าเลย ก็เอานี้ก่อน ก็คือเขาบอกว่าตั้งแต่หนึ่งเมษายน การเดินทางเข้าประเทศไทย มาตรการลดระยะเวลากักตัว ลดจาก สิบสี่ วันเหลือ สิบ วัน สำหรับคนไทยและชาวต่างชาติ ยกเว้น เดินทางมาจากประเทศที่มีเชื้อกลายพันธุ์ยังต้องกัก สิบสี่ วัน จึงไม่แน่ชัดว่าจะรวมผู้เดินทางจากสวีเดนและลัตเวียหรือไม่ คือไม่ประกาศรายชื่อ ฉะนั้นเขาก็บอกไว้ก่อนไม่รู้เกี่ยวกับสวีเดนเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นถ้าสวีเดนโดนบอกว่าเป็นประเทศที่มีเชื้อกลายพันธุ์งั้นยุโรปประเทศอื่นก็ต้องโดนด้วย เนื่องจากกระทรวงสาธารณสุขกำลังพิจารณาไม่พิจารณาให้เสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยมาแล้วก็ประกาศมาพร้อมกันเลยแล้วก็จะประกาศรายชื่อประเทศที่บอกว่าเป็นโควิดกลายพันธุ์โดยเร็วต่อไป ก็คือนี่นี่ข้อสามข้อสามใบรับรองแพทย์ fit to fly คนไทยเลือกแสดงเอกสาร fit to fly หรือผลตรวจโควิดเป็นลบด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนเดินทางอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เอาไม่ใช่เอาออกหมดเหรอของเดิมเนี่ยเอาแต่ fit to fly ใช่ไหม ก็ในเมื่อไม่เอา fit to fly แล้ว ก็ไม่เอาโควิดด้วยสิถ้าเอาตามธรรมเนียมของเขาอะนะแต่แต่แต่ความเป็นจริงคือโอเคถ้านึกถึงความปลอดภัยของประเทศก็ต้องเอาใบตรวจโควิดแต่นั่นก็หมายความว่าคนไทยก็ไม่ได้สะดวกขึ้นเลยไงก็เปลี่ยนจากเอาแต่ fit to fly ก็ได้เป็นว่าเออคุณไม่เอา fit to fly คุณก็ต้องโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่ได้สะดวกขึ้นเลยนะในแง่นี้นะ อาจจะสะดวกขึ้นในแง่ที่ว่าโควิดเนี่ยอาจจะหาตรวจง่ายกว่าเท่านั้นเองนะแต่ว่าโดยรวมแล้วไม่ได้สะดวกขึ้นสักเท่าไหร่สำหรับคนไทยแต่คนต่างชาติโอเคขึ้นนิดนึงเพราะว่าคนต่างชาติของเดิมโดนบังคับเยอะอยู่แล้วก็คือเอาทั้งคู่ทั้ง fit to fly แล้วก็โควิดฟรี ตอนนี้ก็ไม่ต้อง fit to fly แล้วเอาแต่โควิดฟรีอย่างเดียว ครับฉะนั้นคนไทยส่วนใหญ่ถ้าต้องเลือกก็คงจะต้องเอาใบตรวจโควิดอยู่แล้วเพราะว่าหาตรวจง่ายกว่าฉะนั้นกลายเป็นว่าตอนนี้คนไทยและต่างชาติเท่าเทียมกันแล้วนะว่าจะต้องเอาใบตรวจโควิดทั้งคู่ แล้วก็เจ้าที่สองนะครับอันนี้อันนี้ขอแค่สั้นๆก็สถานทูตไทยที่โดฮากาตาร์นะ จริงๆประกาศมาก่อนแหละแต่ของสต็อกโฮล์มละเอียดกว่าคนไทยและต่างชาติลดกักตัวเหลือสิบวันเหมือนกันนี่นี่ก็เหมือนกันคนไทยสามารถเลือกใช้ อาร์ ที พี ซี อาร์ โควิด หรือใบรับรองแพทย์ fit to fly อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ที่อายุไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนเดินทางแหมทำมาเป็นให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ไม่รู้ว่าจุดประสงค์อะไรกันแน่ <laughs> ถ้าจะป้องกันโควิดก็ต้องก็ต้องบอกดีว่าเอาแต่โควิดอะไรอย่างเงี้ยนะมาทำเหมือนกับว่าโอ้ยังไงมันต้องมีพิธีกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวดูว่าเราใจง่ายอะไรเงี้ยนะคนไทยคือในเมื่อของเดิมเอาแต่ fit to fly แล้วตอนนี้คุณยังไงก็ได้คุณก็ไม่ต้องเอาสิอ่าหรือถ้าบอกว่าเอาแต่โควิดก็โควิดอย่างเดียวสิอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ว่ามาให้ช้อยเลือก คือมันดีขึ้นแต่ว่ามันแบบมันแปลกๆแค่นั้นเอง คือมันเปลี่ยนแบบไม่มีเหตุผลเลยอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งนะครับก็คือ คนไทยไม่ต้องเอา fit to fly แล้วก็จริงแต่ต้องตรวจโควิดอยู่ดีเพราะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะไม่ค่อยสะดวกขึ้นสักเท่าไหร่คนต่างชาติสะดวกขึ้นเอาแต่โควิดฟรีอย่างเดียว fit to fly ไม่ต้องแล้ว แล้วก็ประเด็นที่สองนะครับก็คือค่าโรงแรมกักตัวอันนี้คือเขายังไม่ได้ประกาศหรอก คือเราก็ไม่ได้ไปตั้งใจหาด้วยนะใครที่รู้ว่ามีที่ไหนประกาศมาแล้วช่วยบอกหน่อย อันนี้คือของเก่าของเก่า ออฟแคปมาจากโรงแรมแห่งหนึ่งที่เขามีแจกแจงรายละเอียดมาว่าค่าโรงแรมของเจ้านี้ สองหมื่นแปดพัน นะมีมีอยู่ไม่กี่เจ้าหรอกที่ สองหมื่นแปดพัน แล้วเขาก็แยกมาให้เราว่าเป็นค่าโรงแรม หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน และก็ค่าหมอคือค่าโรงพยาบาล หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยคิดเป็นเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเท่ากับว่าเขาได้จริงๆแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไง ถ้าสิบห้าคืนใช่ไหมก็คืนละพันต้นๆเท่านั้นเองอะ แล้วทีนี้ถึงจะลดเหลือสิบวันเนี่ยแต่ความเป็นจริงก็คือน่าจะเป็นสิบสองวันสิบเอ็ดคืนฉะนั้นเราต้องคิดที่สิบเอ็ดคืนนะครับเพราะว่าเขาจะแอบสอดไส้ไว้ว่าวันที่มาลงเครื่องเนี่ยไม่นับแล้วก็วันเช็คเอาท์ไม่เกี่ยวฉะนั้นก็เลยต้องเป็นสิบเอ็ดคืนแล้วเรามาดูกันว่ามันจะถูกลงสักแค่ไหนซึ่งไม่ได้ถูกลงมากเอาให้สูตรเลยก็คือ หักจากราคาเดิมเนี่ยไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆเท่านั้นเองไม่ได้แบบโอ้สิบสี่เหลือสิบมันก็เหมือนกับว่าน่าจะลดมากกว่านี้ใช่ไหม น่าจะประมาณหนึ่งในสามอะไรเงี้ยนะแต่ความเป็นจริงคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือหนึ่งในห้า เพราะอย่างนี้ครับก็คือราคาจากราคาเต็มเนี่ยเราต้องหักค่าหมอไปใช่ไหมก็อันเนี้ยเยอะหน่อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่าบางโรงแรมเราเคยเห็นอีกโรงแรมหนึ่งประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันขึ้นอยู่กับราคาด้วยบังเอิญราคาเจ้านี้เขาถูกค่าหมอก็เลยเป็นสัดส่วนที่เยอะคือค่าหมอเนี่ยจะค่อนข้างตายตัว ถ้าเพื่อนๆไปจองโรงแรมแพงๆ ห้าหกหมื่น นี่อาจจะได้ลดเยอะหน่อย <laughs> แต่แต่ก็จอง ห้าหกหมื่น นะนะแต่คือค่าหมอจะค่อนข้างตายตัว สมมุติว่า โรงแรมราคา สี่หมื่น แล้วกัน เราหักค่าหมอไปสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นก็คือจะเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็คือ สองหมื่นแปดพัน เป็นของโรงแรมแล้วโรงแรมเขาเคยบอกว่าเขาจะมีค่าใช้จ่ายหลายส่วนค่าอย่างแรกก็คือค่ารถรับส่งกับค่าเก็บขยะติดเชื้อค่าอุปกรณ์ พี พี อี อะไรที่ต้องออกให้โรงพยาบาลอ้าวโรงพยาบาลไม่เตรียมมาเองป่ะอ๋อหรือของพนักงานไม่รู้นะไม่แน่ใจอ่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือค่าห้องกับค่าอาหารฉะนั้นไอ้ค่ารถรับส่งค่าเก็บขยะติดเชื้อค่าอุปกรณ์อะไรคงจะลดไม่ได้ แต่ว่าค่าห้องจะลดได้ฉะนั้น สี่หมื่น หัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองหมื่นแปดพัน แล้วก็หักค่ารถรับส่งกับค่าไอ้ที่ว่าอุปกรณ์อะไรพวกนี้ก็สมมติหักไปสัก สองพัน สองหมื่นหกพัน ใช่ไหมฉะนั้นของเดิมสิบห้าคืนก็หารสิบห้าไปแล้วก็คูณของใหม่คือสิบเอ็ดคืน ฉะนั้น อ๋อๆแล้วบวกกลับด้วยค่าหมอ ก็จะเหลือเท่านี้นะครับ สี่หมื่น จะเหลือ สามหมื่นหนึ่งพัน ก็จะลดไป ลดไปประมาณเกือบ เก้าพัน ก็คิดเป็นได้ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ได้ถูกมากขึ้นขนาดเท่าที่เราคิดเพราะว่าถ้าสิบห้าคืนเหลือสิบเอ็ดคืนมันก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์แล้วมันก็ควรจะลดไปอีกสักประมาณ สองพัน นะนะก็ควรจะลดไปสัก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ใช่ไหม อันนี้คือการคำนวณให้ดูแค่มั่วๆนะครับ ไม่รู้ว่าของจริงจะออกมาเท่าไหร่แต่ละพอดีดูจากตรงนี้ว่าเขาจะมีค่าใช้จ่ายที่คงตัวว่าถ้าค่าโรงพยาบาลเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งของการตรวจโควิดด้วยเพราะเขาบอกว่ากักสิบก็จริงแต่ว่าก็ตรวจสองครั้งอยู่ดี ฉะนั้นถ้ายังตรวจสองครั้งอยู่ก็ค่าโรงพยาบาลจะค่อนข้างคงตัว ลดไม่ได้แต่เกิดบอกว่าตรวจเหลือหนึ่งครั้งเมื่อไหร่เนี่ยก็จะตรงนี้ส่วนของค่าโรงพยาบาลก็น่าจะลดลงได้ ครับก็คือสรุปว่ามาคำนวณให้ดูเพราะว่า คนไทยก็อาจจะไม่ได้สะดวกขึ้นมากนักคือมันดีขึ้นแต่ไม่ได้สะดวกขึ้นมากนักแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ น่าจะลดไปประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆอะไรอย่างนี้เท่านั้นเองคือให้สูตรไว้คร่าวๆนะครับฉะนั้นถ้าเกิดใครมาหลายคนเป็นครอบครัวเนี่ยอาจจะได้ลดไปเยอะหน่อยนึง ส่วนที่เหลือก็คงต้องรอดูความชัดเจนว่าไอ้ประเทศที่เขาบอกว่ายังต้องกักสิบสี่อยู่สำหรับประเทศที่มีโควิดกลายพันธุ์เนี่ยจะนับยังไงเพราะว่าณตอนนี้คือถ้านับเอาจากตั้งแต่ต้นเนี่ยนะอังกฤษฝรั่งเศสก็ยังมีอยู่โควิดกลายพันธุ์ แต่ถ้าเกิดว่านับจากว่าดีขึ้นเยอะแล้วฉีดวัคซีนไปเยอะแล้วก็อาจจะไม่ใช่ คือตรงนี้อ๊อฟถามสถานทูตไทยที่ประเทศต่างๆถามเผื่อคนที่ถึงก่อนหนึ่งเมษา คำถามอ๊อฟคือถ้าถึงไทยยี่สิบหกมีนาจะขอกักตัวถึงห้าเมษาได้ไหมครับสิบเอ็ดคืนพอดีคือต่อรองไงต่อรองมาถึงก่อนแต่มันก็เลยหนึ่งเมษาเหมือนกันแล้วน่าอะไรอย่างเงี้ยผ่านวันที่หนึ่งเมษาแล้วคำตอบของเขาคือ ไม่ได้ ยังไงกฎก็ต้องตามกฎคือคุณต้องถึง ตั้งแต่หนึ่งเมษายนนี่ไงการลดวันกักตัวจะนับตั้งแต่หนึ่งเมษายนค่ะกรณีของคุณเดินทางถึงก่อนหนึ่งเมษายนระยะกักตัวยังคงสิบสี่วันวงเล็บสิบห้าคืนเหมือนเดิมสิบสี่วันสิบห้าคืนมันแปลกๆไหม ลืมตัวไงไปเที่ยวมีด้วยเหรอสิบสี่วันสิบห้าคืนเขามีแต่สิบหกวันสิบห้าคืนคือคือเขาลืมตัวไงเผลอบอกสิบสี่วันสิบห้าคืน อันนี้ confirm อีกอันนึงคือที่สต็อกโฮล์มสวีเดนนะครับ ก็คำถามเดียวกันแหละถึงก่อนหนึ่งเมษา กักขอต่อรองได้ไหมตามมาตรการใหม่ต้องถึงไทยหนึ่งเมษายนเป็นต้นไปค่ะขณะนี้ยังไม่รู้รายชื่อประเทศที่จะได้ลดวันกักตัว ต้องลุ้นด้วยนะไม่ใช่ได้ทุกประเทศนะที่แน่คือกลายพันธุ์ประเทศที่มีการโควิดกลายพันธุ์ก็จะไม่ได้ใช่ไหมซึ่ง ไม่รู้ว่าเขาจะยังไงคือทำเป็นพูดเหมือนจะได้หมดแต่เอาเข้าจริงจะเหลือแค่ไม่กี่ประเทศหรือเปล่า แต่ว่า คนจัดการประเทศคือได้หน้าไปแล้วเหมือนเราเห็นของลดราคาป้ายตัวใหญ่เบิ่มเลยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีแอบตัวเล็กๆเอาไว้ข้างล่างตัวจิ๋วๆต้องเอาแว่นขยายส่องเฉพาะรสชาตินี้นี่นี่วงเล็บซึ่งขายไม่ออกแต่รสชาติอื่นเหมือนเดิม นะครับตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ